พาเพิ่นมาเบิ่งหนังทุกคนเด้ เทื่อแรก เทื่อแรกแม่นบ่น้องหล้า อยู่ในแถวบ้านโตบ่มีหนังกลางแปลงบ่ มีบ่ หนังกลางแปลงบ่จักซ้ำ แบบเขาเอาหนังมากางแล้วก็ฉายให้เบิ่งน่ะ บ่มีบ่ บ่มีครับ นี่ครับ สี่ตั๋วครับ มื้อนี้เฮาสิพากันเบิ่งหนัง บ่อยากเข้าห้องน้ำก่อนติ บ่ปวดท้องเนาะ มื้อนี้นะเฮาสิพากันไปไส อ้าว คือพากันเงียบ สิไปไสมื้อนี้ผู้สาว
ไปนครพนม
มื้อนี้เฮาสิพากันไปนครพนมครับ บ่ได้ข้ามห้วย ติบข้าว ย้านบ่อิ่ม เอาติบข้าวไปนำ ย้านอยากว่าซั่น ไปเดินทางซั่น เดินทาง เฮาสิไปงานพระธาตุพนมครับทุกคน เฮาสิไปเลาะ พากันไปเลาะเล่นงานพระธาตุพนมก่อน พาเด็กน้อยไปเล่นครับ มีแต่เด็กน้อยสองสามคนนี่ ขึ้นรถ ขึ้นรถแหละทุกคน ไปพระธาตุพนม มื้อนี้เป็นมื้อดีพร้อมนะทุกคนเอ้ย เป็นวันพระวันหยังนี่แหละ เฮาก็บ่จักคือกัน วันหยังเกาะ วันมาฆบูชาบ่ นั่นแหละครับ ก็สิพากันเดินทางแหละ เอา พากันขึ้นลูกพี่ เออ พากันขึ้นได้ไหม เจ้ายืนอยู่หั่นเจ้าฮ้อนนะ เจ้าบ่พากันขึ้น รถก็บ่ได้ล้างทุกคนเอ้ย บ่ได้ล้างรถล้างเรือเลย ไปแล้วครับบัดนี้ พากันหลับมาสุดทางครับทุกคนครับ รถติดติด อันนั้นหลับคือกันนั่นน่ะ หลับ บ่ได้หลับบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่ว่าซั่น เพิ่นเมื่อยครับ เพิ่นตื่นสถานที่ เพิ่นเลยบ่ได้หลับได้นอนนะครับ รถติดติดทุกคน เพราะว่ามื้อนี้น่ะ เป็นมื้อพระเนาะ เป็นวัน เอิ้นหยังเกาะ วันที่เป็นวันมาฆบูชาบ่ จั่งใดเฮาก็บ่จักเนาะทุกคนเนาะ คนก็เลยมาพระธาตุพนมหลายๆ ทุกคนเลย
มาขอพร
มาขอพรครับ แล้วก็เป็นมื้องานนมัสการพระธาตุพนม เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 มาพุ้นแหละทุกคนเอ้ย มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายครับ มื้อนี้คนก็เลยหลายแน่ แล้วก็เป็นวันพระแน่เนาะ ก็เดินทางครับทุกคนครับ พาน้องๆ ไปขอพรพระธาตุพนม แล้วก็สิเที่ยวงานพระธาตุพนมเลยครับทุกคนครับ ไปเบิ่งรถไต่ถอกไต่ถังเนาะ น่าสิบ่เคยเบิ่งแหละ
บ่เคยเห็น
น่าสิบ่เคยเห็นเนาะ พาผู้สาวมาเที่ยวงานพระธาตุพนมครับ มาเทื่อแรกได้นี่นะ สีไลนี่ แต่ทางหน้านะมาเทื่อที่สองได้ทางหน้านะ แล้วก็สิมาเรื่อยๆ ว่าซั่น แดด แดดมื้อนี้ แดดฮ้อนครับ เห็นจอมพระธาตุพนมบ่ทุกคน พาสาวผู้ไทยฝั่งลาวมาเที่ยวงานเนาะทุกคนเนาะ ได้กระเป๋าอันไปเลี้ยงงัวได้ว่าซั่น ได้พายกระเป๋าเลี้ยงงัวมานำ แม่นบ่สีไล <laughs> หยอกหยอกครับ หยอกเพิ่น ไปแล้วครับ เข้าในงานก็อาจสิบ่ได้ถ่ายหลายเด้อ เพราะว่าน่าสิติดเสียงเพลงนะ เสียงเพลงน่าสิหลาย น่าสิติดลิขสิทธิ์ทุกคน อันอยู่ทางบ้านเจ้าน่ะเอิ้นมันเอ็นอีหลีบ่ มันบ่แม่นเว้าเล่นแต่ว่า มันเอ็นแม่นบ่ บ่แม่นมันเผาเนาะ มันเอ็นเนาะ
พวงละ 100 มันเอ็น
แม่น ออกมาจั่งเอา จุกใหญ่ได๋ กินแล้วแข้วขาวได๋ ไป ไปพุ้น นะ บัดออกมาจั่งเอา เก็บไว้หลายๆ มื้อมันจั่งแซ่บน้อง มันจั่งหวาน ไป เฮาสิพาไปเข้าในวัดเลย ไปเยี่ยวในวัดเลยไป โอ้ รถหลายอีหลีทุกคนเลย โอ้ ของขายก็หลาย ยังเช้าอยู่คนก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดครับ ต่อดากกันไปยาวๆ คือแมงเม่านี่แหละ พาสีไลมาเที่ยวงานพระธาตุเทื่อแรกครับ แล้วก็เป็นเทื่อแรกที่เข้ามาไทยอีกต่างหากนะ เสื้อเฮ้ย มีแต่ตัวงาม
ในการสร้างบุญสร้างกุศล
พากันมาเอาดอกไม้ทุกคน
เป็นการอุปถัมภ์
เอาดีๆ เด้อเฮ้ย เอ้ย เอางามๆ ได้
คุณแม่บัวรา ทวีศรี 100 บาทในการบูชากองบุญ
ได้ เป็นไง ได้ถืกใจแล้ววะ ถืกใจแล้ววะ
บ่แม่นมาหมดคณะ ย่างเข้ามาก็ตั้งกันแน่นกัน
พาสองสาวครับ สามสาวมาเที่ยว
มาถวายพวกนี้เด้อ
โอ้ คนหลายอีหลีทุกคนเลยมื้อนี้ คนหลายอีหลี
200 บาท คุณแม่สมเกียรติพร้อมครอบครัว 100 บาท จตุปัจจัยแห่
มามื้อน่ะคนบ่หลาย มามื้อนี้เป็นมื้องานเนาะ คนก็เลยหลายทุกคนเลย
กองบุญ คุณพ่อวิจิตร จันทรา คุณแม่ละไม พร้อมครอบครัวและเด็กชายปอนรุก คุณสัญญา 200 บาท คณะศรัทธา พ่อที่การทำ เจ้าอาวาสวัดทุ่งสว่างและคณะศรัทธา
มื้อนี้เป็นวันพระพร้อมเนาะทุกคนเนาะ คนก็เลย อู้ หลายอีหลี รอบนอกคือรอบในเนาะเฮานี่ อย่าหลงหม่องไว้เกิบเด้อเฮ้ยเอ้ย หม่องไว้เกิบอย่าหลงเด้อ ผู้นี้เอาหลายกว่าหมู่ครับ อธิษฐานหลายกว่าหมู่ ครับ องค์พระธาตุพนมครับทุกคน ไปเลาะวันนี้ เลาะอย่างเดียววันนี้ อันนั้นเอาหลายกว่าหมู่นั่นน่ะ อธิษฐานบ่แล้วจักเทื่อ
เสียค่าหัวพระธาตุ 100 บาท คุณโอภาส ผลสุภา คุณโอกาส คุณผลสุภาพ แล้วก็จาก
อยู่งานพระธาตุพนมทุกคนเอ้ย เลาะไปเลาะมาก็พากันหิวน้ำแล้วบัดนี้ อยากกินน้ำกินในแล้ว อันนี้นะสิกินแนวดีดว่าซั่น มันยังแนวดีด กาแฟว่าซั่น สองคนเพิ่นน่ะ พากันมาตากแดด เหื่อซัดหน้าผากเลย โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด บรรยากาศในงานแบบนี้นี่ กะบ่ได้มาย่างเหิงแล้วครับ งานพระธาตุนี่เฮาบ่ได้มาย่างเหิงแล้ว บ่ได้มาหลายปีแล้ว ก็มีปีนี้แหละมาย่าง เพิ่นเป็นงานนะ แต่ว่าพระธาตุน่ะมาบ่อยอยู่ แต่เป็นงานบ่ได้มาย่าง มีเที่ยวนี่แหละมาย่าง มื้อนี้รู้สึกว่าฮ้อนเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น แดดแฮง
แดดแฮง แดดแฮง สาวผู้ไทยสองคนจนหน้าแดงเบิด แดง บ่แม่นแดงหยังนะ แดงย้อนมันแดด แดดแฮง ฮ้อนแฮง เบิ่งดูครับ อันน่าสิกิน เพิ่นเอาเพียง โอ้ มันติด ครับ บ่เอา เป็นตาแซ่บแฮง มาขายได้สองมื้อแล้วแล้ววะ กะคนหลายมื้อนี้ มันเป็นใกล้มื้อสุดท้ายเนาะทุกคนเนาะ พากันใจจดใจจ่ออยู่ถ่ากาแฟนม บรรยากาศครับทุกคนครับ เฮาพาน้องๆมาเที่ยวรถไต่ถังครับผมทุกคนครับ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ โห แดดฮ้อนคักมื้อนี้ เดี๋ยวสิเบิ่งมอไซค์ไต่ถัง แล้วกะเบิ่งรถยนต์ไต่ถังเนาะทุกคนเนาะ พาสาวผู้ไทยฝั่งลาวมาเที่ยวงานเทื่อแรก ก็เลยพาน้องมาเล่นรถไต่ถังก็ว่าได้ครับ ดนตรีก็คือสิบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกเนาะทุกคนเนาะ คือไต่ถังนี่เทื่อแรกแม่นบ่ สิเป็นจั่งใดเด้เนาะ เทื่อแรกเนาะ รถไต่ถังนี่เนาะ อันนี้นี่บ่ต้องถามเลย เคยเบิ่งบ่ในโทรศัพท์ก็เคยเห็นบ่แบบนี้ บ่เคยเห็นบ่ เป็นเทื่อแรกที่ได้มาเนาะ กะเขาเอิ้นประสบการณ์ชีวิตเนาะน้องเนาะ กะพาน้องๆมาเบิ่งรถไต่ถังครับ เฮาบ่ได้เบิ่ง 10 กว่าปีคือกันแล้วเฮาก็ได้ เพราะว่าลาวบ่ได้ลงมุก แต่ก่อนน่ะลาวลงมุก แต่ ประมาณ 10 กว่าปีนะ บ่ได้ลง ก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวเลยนะครับ พาสาวผู้ไทครับมาเที่ยว หน้ายุ่งหน้าหยองครับ เพราะว่ามันฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง อันนี้นั่นดีดครับ กินกาแฟหลาย อยู่บ่เป็นสุข กินกาแฟหลายเกินไปว่าซั่น เดี๋ยวสิพาซุเบิ่งรถไต่ถังเนาะ กะสิบ่มีหยังหลายครับ มื้อนี้กะพาน้องมาเที่ยวเบิ่งรถไต่ถัง แล้วกะสิพากลับไปเบิ่งหนังเนาะ อยู่โรบินสันเนาะน้องหล้าเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆ คือเก่าครับ บ้านนะ บ้านธาตุเนาะ นครพนมเนาะทุกคนเนาะ ไคแน่แต่มีอันฮ่มเนาะ แต่บ่มีฮ่มนะพอแฮงทุกคนเอ้ย มอไซค์ไต่ถัง ในรอบ 10 กว่าปีครับทุกคนครับ สิได้เบิ่งของแท้แล้วบัดนี้ บ่ได้เบิ่งเหิงแล้ว ตอนนี้เรากำลังหยังเกาะ กำลังสตาร์ทเครื่องรถจักรเนาะ มอไซค์เนาะทุกคนเนาะ ทีมงานคุณภาพครับ วุฒิชัยโชว์เนาะ ติดบ่เนาะรถเราบัดนี้
คนมากคนน้อยก็ขี่
พุ้นแล้วครับ ขอบแดงพุ้นแล้ว ขึ้นฮอดก็ได้ ประมาณพุ้นละ กำลังเช็คเครื่องครับ
รถยนต์ไต่ถัง มอเตอร์ไซค์ไต่ถังเลยจ้ะ มาได้สาวน้อย
เรากำลังจุดธูปครับ กำลังสิทำการแสดงครับทุกคน บ่ได้เบิ่งหลายปีแล้วครับทุกคนครับ ในรอบ 10 ปี 10 กว่าปีก็ว่าได้ครับทุกคน ก่อนสิทำการแสดงเพิ่นกะบวงสรวงซะก่อนเนาะ ตามความเชื่อครูบาอาจารย์ของเพิ่นที่ร่ำเรียนกันมาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าขี่รถนี่ก็มีความเสี่ยงหลายเนาะ เพิ่นก็เลยมีโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็มีการนับถือ น่าสินับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน เพราะมันอันตรายคือกันเด้
รถยนต์ไต่ถัง มอเตอร์ไซค์ไต่ถังเลยค่ะ
กำลังวอร์มเครื่องทุกคน กำลังวอร์มเครื่อง ดับซ้ำ ลาวกำลังวอร์มเครื่องดับซ้ำ กำลังเทสระบบครับ โอ้ บ่ได้เบิ่งเหิงเติบแล้วได้นี่นะ คันซั่นน่ะบ่ท่าเบิ่งแล้ว <laughs> บ่ติด หลังจากลาวสตาร์ทรถคันนั้นบ่ติด ลาวก็มาเปลี่ยนเป็นคันใหม่ทุกคนเด้อ มาสตาร์ทรถคันใหม่ วนซะก่อน เอาแท้แล้วบัดนี้ ปิดประตูเข้า เอาแท้แล้วบัดนี้ ปิดประตูเข้าแล้วเอาแท้ได้สิไล่เลย ปิดประตูเข้าแล้วเอาแท้ได้บัดนี้ โอ้ ตามมือว่ะ รถมอไซค์ลงไปแล้วทุกคน รถยนต์ได้บาดนี้ เตรียมรับการสะท้านสะเทือนของทางได้เด้อน้องหล่า สีไล่ย่านครับ สีไล่ย่านครับทุกคน สีไล่หลบเลยครับ สีไล่หลบเลย ตบมือ ตบมือ สุดยอดเลยครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยครับ รถใหญ่ได้ขึ้นมาเนี่ย เก่งอีหลีได้ละ สุดยอดเลยครับ ไปแล้วครับ รถยนต์นะบัดนี้ รถยนต์ขึ้นแล้ว บัดนี้รถยนต์ขึ้นแล้วทุกคน โอ้ย ความชำนาญครับทุกคน มาฮอดโรบินสันแล้วทุกคน สิพากันไปนั่งหลับอยู่ในโรงหนังแล้วบัดนี้ สิพากันไปนอนอยู่โรงหนัง พาสีไลกับไอ้มอนกับเจมนไปหลับอยู่ที่โรงหนัง ไปน้องละ เดินทางเฮาเข้าในห้างมานี่ ไปพี้ๆ มันจะบ่ฮ้อน ไปพี้ พี้ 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 ไปนี่นี่สิได้รอดไปคือลิงได้ มันมีแต่โครงเหล็กเนาะ เอาละครับ เข้าห้าง เข้าห้างทุกคน โอ้ย เดือนแจ้งคัก เดือนแจ้งแฮง โอ้ อันนี้ซุมพี่ๆ ที่เพิ่นมาซื้อมาให้ครับ มีเกาลัด มีอันนี้ พี่ลาวซื้อมาให้กินแล้วอะ สตรอเบอรี่ ถามเนี่ย เคยกินอยู่บ่ สีไลก็เคยแล้ว บ่เคย ไปไปไป ซั่นเข้าไปนั่งอยู่ในห้าง อยากพากันกินเฮา ไปถ่าเบิ่งหนังครับ สุดก่อนเฮาเบิ่งรอบ 6 โมง สุดก่อนน่ะ แต่สุดนี้เฮาสิเข้าเบิ่งรอบบ่ายโมงครึ่งครับ เพราะว่ามันก็สิพอดี บ่าย 2 บ่าย 3 ประมาณ 4 โมงเฮาก็ออกไปพักผ่อน พาเพิ่นเข้าห้างก่อน ไป ไปน้อง มันฮ้อน เข้าห้างพุ้นแล้วเฮา มันฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนเกินแล้ว ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง โอ้ รถ รถ อ้าย ฮ้อน ฮ้อน ย่างในงานพระธาตุพนม ตอนแรกว่าสิหนาว พากันเอาเสื้อกันหนาวมา ไปละครับ ขึ้นแล้ว จึ๊บ กำลังสิพักหลัง กำลังเตรียมการ <laughs> เตรียมการ กำลังสิพักไว้ มาแล้วครับ มาเบิ่งหนังอีกเทื่อหนึ่ง มาบัดนี้สี่สหายเด้อบัดนี้ สุดก่อนมาสอง เป็นจั่งใด โดดไวโลดวะ โดดจากขั้นไดไวโลด ไปนั่งพุ้นละ เดี๋ยวเราไปเอาตั๋วหนังก่อนทุกคน พาเพิ่นมาเบิ่งหนังทุกคนเด้อ เทื่อแรก เทื่อแรกแม่นบ่น้องหลา อยู่ในแถวบ้านโตบ่มีหนังกลางแปลงบ่ มีบ่ หนังกลางแปลงบ่จักซ้ำ แบบเขาเอาหนังมากางแล้วก็ฉายให้เบิ่งน่ะ บ่มีบ่ บ่มีครับ นี่ครับ สี่ตั๋วครับ มื้อนี้เฮาสิพากันเบิ่งหนัง บ่อยากเข้าห้องน้ำก่อนติ บ่ปวดท้องเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเฮาไปเข้าห้องน้ำก่อนซะ ปาเจมอนอยู่คนเดียว เฮาพากันย่างเลาะเบิ่งโทรศัพท์ครับ เจมอนออกมาบ่เห็นเฮา บ่สิตกใจแหล้ว ไปสิเลย บ่สิว่าแหล้ว ว่าสิหนีป๋าแหละ เฮาว่าเฮาสิหนีป๋าโต เฮาว่าเฮาสิให้โตอยู่ผู้เดียวอยู่นี่ เฮาสิหนีป๋า เฮาว่า ให้โตกินคนเดียวอยู่นี่
แกะได้แม่ แกะให้ละเบิ่ง
ได้อันนี้ครับ ของลูกน้องพี่ยักษ์เนาะ ลาวซื้อฝากหลายอย่างครับนี่ พากินไอศกรีมกินหยังนี่ ลาวซื้อเกาลัดให้นำ แล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่ให้นำ ให้สองสหายนี่เพิ่นกิน ลาวว่าถ่ายให้เป็นหลักฐานเด้อว่าซั่น กินเป็นเทื่อแรก
แม่น
เออ เอาจ้ำ เอาจ้ำเข้าไป เป็นจั่งใด หวานบ่ บ่ส้มแม่นบ่ ส้มหวานนิดนึง สตรอเบอรี่ ขึ้นอยู่กับคนนะ บางคนก็บ่มัก แต่บางคนก็กินแล้วก็มักเลย เป็นจั่งใด จ้ำเกลือนำ เกลือหวาน นี่เด้อครับ ของฝากเพิ่นครับ กะน้องๆ ก็พากันกินแหละ เฮาก็สิลองชิมเบิ่งคือกัน เฮาก็บ่ค่อยมักปานใดดอกอันนี้นะ ได้การอยู่ มันฉ่ำดีนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับเด้อ ที่ซื้อให้เด้อ เนาะ น้องหลาเนาะ
ขอบคุณเด้อ
แซ่บหลาย
ຕັດສີດຳ ສີຜົມນີ້ຕົວນີ້ງາມ ຕົວເຫາະสีดำ.
ໄດ້ເວລາເຂົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ໂຮງພາບພະຍົນທີ 1 ເນາະ. ຊິເຂົ້າຢູ່ບໍ່ ຫຼືບໍ່ທັນເຂົ້າ? ໂອ້ ມືດຕຶບເລີຍ ມືດຕຶບ ມືດຕຶບ. ໄປນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ໃນ ໄປໂມ້ກັນຢູ່ໃນຖ້າ. ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ ພຸ້ນ ແຖວເຮັດພຸ້ນ. ไปเลย ลงไปเลยคนสวย นั่งตามเบอร์เลยจ้า เดี๋ยวนะ ฉันจะดูเบอร์ก่อน เบอร์นี่ ເອົາ ດຶງເອົາເບີ ດຶງເອົາເບີ ຈະໄປດຶງນຳບັດອັນນັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ເອົາມາໄດ້ແມ່ ຍັງຈະມາດຶງເອົາອັນນາມບັດຫຍັງເກາະ ນາມບັດຮ້ານໂທລະສັບຢູ່.
ຕົວນີ້ລະກັນ
ຕົວນີ້ ແຕ່ມັນເທົ່າໃດ?
9.
ເອີ ພຸ້ນແຫຼະນ້ອງຫຼ້າ ຢູ່ກາງພຸ້ນແຫຼະ. ເກົ້າຫຍັງແດ່? ບໍ່ ມັນມີຫຼາຍເກົ້າຢູ່ ຊິນັ່ງໂຮມກັນສະເພາະໂຕະດຽວນະ. ກະພືອອກແລ້ວຄົນສວຍ ມັນມີຕັ້ງສີ່ໃບພຸ້ນ. ເອີ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ.
ອ້າວ ກໍມານັ່ງຕາມເບີ.
ໂປຣແກຣມຕໍ່ໄປກໍຄືເມືອພັກຜ່ອນ ແລ້ວກະ ໂປຣແກຣມເຮົາຕໍ່ໄປຄືເມືອພັກຜ່ອນ ແລ້ວກະລຸຍ ລຸຍຫຍັງຊິໄລ ໝູທະ ລຸຍໝູທະຄັບ. ກຳລັງພາກັນອອກມາຄັບ ຈັກໜ່ອຍຊິເດີນທາງຄັບທຸກຄົນ. ກ່ອນຊິເມືອກະຊິໄປຊື້ໂດນັດຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ ຊື້ໂດນັດຊື້ສູ່ຊຸມເພິ່ນກິນກ່ອນ. ນ້ອງຕົກໃຈ ບໍ່ ຂຶ້ນເປັນເທື່ອແລກບັນໄດເລື່ອນ ລົງເປັນເທື່ອແລກອີກ. ເກັ່ງຢູ່ເດ້ລະເຮີ້ຍ. ໂອເຄຢູ່ຊັ້ນ ໄດ້ຢູ່ສ່ຳນີ້ເນາະ. ໂອເຄບໍ່? <laughs> ຈັກໜ່ອຍຊິເມືອຄັບ ໄປຊື້ໂດນັດກ່ອນ. ພາເພິ່ນໄປເບິ່ງໜັງຄັບ ເບິ່ງກັບຕັນອາເມລິກາ. ໄປພີ່. ຫຼັງຈາກເບິ່ງໜັງແລ້ວຄັບ ເຮົາກໍຊິພານ້ອງໆເມືອພັກຜ່ອນກ່ອນ ເພາະວ່າມື້ແລງນະ ເຮົາຄຸຍກັນກັບເພິ່ນວ່າເຮົາຊິໄປກິນໝູກະທະ. ຕອນນີ້ກະລັງຕຽມເຂົ້າຕຽມຂອງຄັບ ກະຊິກັບແລ້ວທຸກຄົນ. ເບິ່ງໜັງກໍໃຊ້ເວລາຈັກຊົ່ວໂມງ? ເຮົາເຂົ້າໄປບ່າຍໂມງເຄິ່ງເນາະ ບ່າຍໂມງ ບ່າຍ 2 3 ໂມງ ເກືອບ 4 ໂມງແລ້ວທຸກຄົນ ປະມານ 2-3 ຊົ່ວໂມງນະ. ໄປລະ ໄປລະ ເມືອລະບາດນີ້. ແລ້ວກໍໄດ້ອັນນີ້ເມືອນຳຄັບ ເອົາມາໃຫ້ສາວນ້ອຍຢູ່ເຮືອນຄັບທຸກຄົນ.